คือตาลายมากอ่ะ
ไม่เห็นละ
คือเราเห็นแต่หัวรู้ได้จำได้
จำได้อยู่คนเดียว
เพราะว่าได้จำไว้ว่าพอหันว่าเบอร์7อ๋อรองเท้าสีขาวได้ก็มองรองเท้าสีขาว นี่พักพอนาทีพอช่วงหลังจะคุยเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีดำ เท้าขาวหายไปไหนวะ อ๋อเปลี่ยนรองเท้า
แต่สนุกมาก
ต้องเพลงใหม่สนุกมาก
ตอนที่ส่งให้สั้นๆโอ้ย
โอ้ตอนที่ต่อบอลกันนะ
เล่นชิงบอลเลยอ่ะ
ถ้าต่อบอลเนี่ยแบบ
อันนี้ไปซื้อบัตรผีข้างหน้าเปล่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
บัตรผี
โอ้บัตรผีแบบสวยมากโดนจับ
บางเขาเสียค่าปรับไม่พันเดียว
คนไปดูคุ้มมากอ่ะ คุ้มมาก
คุ้มมาก
อันนี้ก็ไปดูเหมือนกันเหรอ
เหมือนจะบอก comedy เลย นี่ไปดูเหมือนกันเหรอ โอ้โหเสื้อสวยมากเลยค่ะ
โอ้ยสวยไหมกางเกงสวยไหม
กางเกงก็สวยค่ะ ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้เอาของมาให้นะคะ
เน็ต
เดี๋ยวเอามา
อะไรนะ
อันไหน
ไปส่งสนามบินอ่ะ
เช้าอยู่ไม่ได้ใส่นี่
มันจำเสื้อร้านตัวเองไม่ได้เว้ย
ใส่
ลาย
จำไม่ได้
คืนขอเงินคืนมิกกี้เมาส์อ่ะ
ไม่ วันนั้นใส่ตัวใหม่
เสื้อที่เป็นนี้เนี่ยเป็นตะข่ายอ่ะ
อ๋อ อีสีเทาอ๋อจำได้ สีเทา
เออ
เลือกเองกับมือเลยใช่ไหม
เลือก
เลือกเองกับมือเลยใช่ไหม
จำได้ขนาดเนี้ย
เออ
จำได้นี่เป็นคนเลือกเอง
ขออย่างสักรองเท้าด้วย
เท้าเหลือง
เออ
เท้าเหลือง
ใครบอกนะมันเป็นแสงตกกระทบ
มืดมากเลยอะ
นี่เอาลิปปิดลบเอาลิปปิดลบ
ซักออก
อีกกล้องนึง memory เต็ม
มันเป็นทรงอย่างนั้นใช่ไหม
เนี่ยก็ยังบอกว่าเป็นสีอย่างนั้นเฉยๆไม่เคยใครเชื่อเลยอ่ะ
สีแชมเปญ
ไหนไหนคู่ไหนคู่ไหน
ไม่มีคนเหลือง
เลยนะมีคนสูงเลยนะ
คู่เหลืองมันหมองอยู่แล้ว
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันเป็นคู่สุดท้ายของร้านวันนั้นน่ะ
เอาใช่ว่าคนเขาใส่แล้วมาซักเออเราซื้อมาขาย
มือสอง
คู่เหลืองลายฉลุนั่นน่ะนะ
คู่เหลืองที่เกาหลีอ่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
สี
มันเป็นอย่างนั้นแต่ลงคน
เออ
you know
เนี่ย
อะไรนะ
สีเทาซักแล้ว ชัดเชียว
ไม่ออกต้องแช่ไฮเตอร์
สีขาวแบบโอ้โห พอเทออกมานึกว่าน้ำขี้ตมจากไหนแบบ
น้ำขี้ตมอธิบาย
ดำคือน้ำน้ำที่อยู่ในดินที่ฝนตก
เข้าใจคำว่า
Yeah.
มันผสมผสานกลายเป็นโคลนตม
อ๋อขี้ตม
ใช่ค่ะ
ความเป็นขี้ตรงอะไร
ขี้ตมวันนี้จัดกี่โมง
ไม่ต้องมาทำผมปะเนี่ย
3 ทุ่ม
น้อง
เก้ามวยข้าวผม
เออมันจุกก็เลยหลอกเข้ามา
เร็วดีต้องขึ้นแล้วไหมล่ะ
ไป